เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง ที่นี้ไม่มีเงินทอง มาลองรับความลำบาก ในแต่ละวัน ที่นั้นต้องทำงานหนัก ถ้าไม่มีใจรัก ใครหนอจะร่วมทางได้ ปัญหามากมาย ไปอ่อนล้า ทั้งๆไม่เจตนา แต่ปัญหาก็มาจนได้ จึงอยากให้น้องช่วยมองด้วยความเห็นใจ อุปสรรคจะมีเท่าใด พอใจเรายิ้มให้กัน ลำบากยากเข็ญ เช้าเย็นก็ให้เห็นหน้า เมื่อเจอปัญหา น้องอย่าตัดสายสัมพันธ์ อยู่เป็นแรงใจ เติมไฟให้กันและกัน เพียงเรามีเราเท่านั้น สร้างฝันให้สมดังไฟ เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง อย่าแค่สายตาคนมอง อย่ามองให้ยามแพ้พ่าย อย่าเพิ่งด่วนลา เมื่อเจอปัญหาใดๆ ยืนเคียงเดียวคอยยิ้มให้ เป็นยาชุบใจคนจน ทักทายยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ เอาดอกไม้สีม่วงมาฝาก ดอกไม้สีม่วงม่วง สวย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  สีม่วง สีม่วง